ราดหน้าอร่อยที่จัดว่าเป็นมือวางอันดับต้นๆแห่งย่านสุขาภิบาลห้าใกล้กับห้าแยกวัชรพล ยกให้ราดหน้ายอดผักบ้านสมเด็จ กินแก้มตุ่ยกินร้านนี้มานาน เพราะติดใจในรสชาติฝีมือ น้ำราดหน้าร้านนี้ปรุงได้รสกลมกล่อม ยอดผักจะแยกปรุงเพื่อความสดและกรอบ เนื้อหมูชิ้นใหญ่หมักได้นุ่มละมุน เส้นก๋วยเตี๋ยวผัดหอมกระทะเส้นเหนียวหนึบหนับ เส้นหมี่กรอบขาวและหมี่กรอบเหลือง ก็พร้อมเสิร์ฟมอบความอร่อยให้กับทุกคนที่ชื่นชอบราดหน้าสำหรับเมนูโปรดของกินแก้มตุ่ยชอบราดหน้าใส่ไข่ แม่ค้าจะปรุงผัดแยกให้แต่ละชุด เป็นเมนูที่อยากแนะนำให้ทุกคนได้ลิ้มลอง ร้านราดหน้ายอดผักบ้านสมเด็จเปิดทุกวันตั้งแต่เวลา สิบ โมงจนถึง สอง ทุ่ม ราคา ห้าสิบ บาท พิเศษ ห้าสิบห้า เพิ่มไข่ หกสิบ บาท จะนั่งกินที่ร้านหรือซื้อมากินที่บ้านก็อร่อยเหมือนกัน สามารถสั่ง Delivery ได้ผ่าน ไลน์ แมน ชอบตรงพริกน้ำส้มให้พริกเหลืองมาเยอะจุใจ ร้านตั้งอยู่ใกล้กับสุขาภิบาล ห้า ซอย สิบสาม ใครอยู่ย่านนี้วัชรพลสุขาภิบาล ห้า หรือรามอินทราแวะมาลิ้มลองกันได้นะคะ รับรองอร่อยติดใจ